สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โชค รถแห่ปลื้มไถ่ที่ล้างหนี้ให้ครอบครัวสำเร็จขอโทษเคยทำแม่เสียใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องชื่อดังที่ได้มีประเด็นเกิดขึ้นอย่างร้อนระอุซึ่งหลังจากที่โชค รถแห่พร้อมณจุฑารัตน์ภรรยามาเปิดใจปมดราม่าต่างๆในรายการโหนกระแสพร้อมเผชิญหน้ากับบอลเชิญยิ้มและผู้จัดการส่วนตัวครั้งแรกต้องบอกว่าหลังจบรายการนั้นเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมากหลังจากใช้พรสวรรค์ในการร้องเพลงจนสามารถสร้างอาชีพให้ตัวเองได้ทำให้ชีวิตนักร้องหนุ่มโชคโชคมงคลหรือโชค รถแห่เปลี่ยนไปทันตาเห็นจนมาเกิดเรื่องราวในชีวิตที่มีปัญหากับบอลเชิญยิ้มจนกระทั่งจบดราม่าลงไปได้ด้วยดีล่าสุดโชค รถแห่ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นกับพ่อและแม่ของตัวเองพร้อมนัดภรรยาสาวที่กำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอดถือโฉนดที่ดินสองแปลงด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มทั้งสี่คนเป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นใจโดยระบุข้อความว่าวันนี้เป็นวันที่ผมและนัดดีใจที่สุดเพราะไถ่ที่ให้ครอบครัวสำเร็จหมดหนี้หมดสินแล้วครับที่ผ่านมาพวกเราอาจจะเคยทำตัวไม่น่ารักและทำแม่เสียใจแต่จากวันนี้จะเป็นลูกที่แม่ภูมิใจที่สุดรักพ่อกับแม่ครับหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีและให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ